พี่น้องเอ๋ยเพิ่นว่าทุกข์บ่มีเสื้อผ้าฝาเฮือนดีพอหลีอยู่ ทุกข์บ่มีข้าวอยู่เล้าสินอนดีอยู่บ่เป็นสิบนิ้วน้อยๆนะครับลุงแม็กกราบสวัสดีงามๆนะครับช่องงัวแดงแรงฤทธิ์ ฝากกด Subscribe กดติดตามให้นำแน่เด้อนะครับ สนับสนุนโดยเกษตรอีสานยุคใหม่เบานิ้วคนโกคือเก่านะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีเจ้าของงัวงามๆครับ คุณแม่หยังน้อนะครับ
ดวงใจอ่อนคำผางค่ะ
ดวงใจอ่อนคำผางทั้งซื้อทั้งนามสกุลมันให้เบิดเลย
ค่ะ
พิกัดบ้านหยังนอนี่
มันหน้าโนนค่ะ
บ้านโนนโนนนะครับ
ค่ะ
เลี้ยงงัวเป็นอาชีพเลยบ่แม่
แม่นจ้ะ
โอ้มีจักโต
หัวสิบกว่าโตค่ะเทิงลูกหน่อยมันค่ะ
ทั้งลูกน้อยนำ
เจ็ดสิบแปดโตนี่เลยค่ะ
บ่ครับผม อันเคยมีหลายปานใดครับผมแบบหลายแห้งครับ
บ่มีซ้ำนี่แหละค่ะ
บ่ มีงัวหลายมันออกลูกเป็นหยังคือสิบ่มีซ้ำนี่มันขายไปนำบ่
ขายไปเรื่อยค่ะ
โอ้
ขายขายไปนำ
ปีนี้ได้ขายหลายโตแล้วบ่ครับ
ปีนี้ขายไปสี่โต
สี่โต พออยู่ละที่ซั่นครับซั่น
ค่ะ
<laughs> งัวส่วนมากก็เป็นงัว งัวลูกคอกธรรมดาบ่ครับคุณแม่
ค่ะงัวลูกคอก
ลูกคอกธรรมดาเนาะเป็นงัวกลางๆ
ค่ะ
หรือเน้นน้ำเชื้อดีบ่
ก็เน้นอยู่ค่ะ
เน้นน้ำเชื้อดีอยู่ส่วนมากผสมหยังครับแม่ที่แม่มัก
สมตัวนี้ตัวนี้
ลูกงามงามแม่มักออกมาแล้ว
ซี่ไหว้พริกแดงแล้วก็
ซีไว้พริกแดงเนาะครับแม่
เค เอฟ ก็สมลูก เค เอฟ ก็มีแต่ว่ามันจะเป็นตัวผู้ค่ะ
เป็นตัวผู้
ค่ะโลโจ
บ่มักมักอันแบบใดครับแม่ ที่แปลว่าลูกงามมัก
มักบอกค่ะ ลูกงามมักซี่ไหว้และเพิ่งจะสมค่ะ
เพิ่งจะสมซีไว้ไปเนาะครับ
ค่ะ เพิ่งจะสมค่ะ
เคยเห็นลูกมันงามบ่แม่
เคยเห็นอยู่เห็นอยู่ใน <laughs> นี่ล่ะ
เห็นอยู่ในที่อัน อัน YouTube ในโทรศัพท์
ค่ะ
ก็เลยคิดอยากได้นะครับ
ค่ะ
โอ้
ได้คิดอยากได้
บ่เคยเห็นมันออกมาของเฮาเองบ่
บอค่ะบ่ทันได้สมจักเทื่อมันเพิ่นบ่เอามาจักเทื่อนะคะหมอแต่ช่วงน่ะ
โอ้
เพิ่งเพิ่นเอามาก็เลยเพิ่งได้สมนะคะ
อย่าสมงามหลายเดี๋ยวมันสิบ่อยากขาย นี่นะครับงัวของคุณแม่เพิ่นนะครับก็มีหลากหลายไส้ มีทั้งใส่หน่อยใส่ใหญ่อันนั้นแม่แม่สาวเนาะครับ นอนอยู่นั่น
ค่ะ
เพิ่นให้เท่าไหร่ครับคุณแม่นั่น
เพิ่นบ่ทันได้ให้ค่ะแต่ว่าเพิ่นจองไว้บ่ทันได้เว้าราคากันนะคะ
จองไว้บ่ทันบอกราคา
ค่ะ
ว้ายจองแนวใด
เต้านมพุ่นเลยค่ะ
บ่
เต้านมค่ะ
เลี้ยงมาโดนแล้วบ่ครับ คุณแม่เกี่ยวกับการเพชรคอกงัวแบบนี้
เลี้ยงมาโดนแล้ว
โดนแล้ว
เป็น เก้าปีแล้ว
ไม่ตั้งแต่สมัยงัวก็โดนหน่อยว่าที่ซั่น
ค่ะ
ตอนที่เขาเลี้ยงงัวหูแม่ได้เลี้ยงนำเขาบ่ครับ
บ่ได้เลี้ยงงัวหูมีตัวหนึ่งงัวหูอยู่ข้างในค่ะบราซิลตัวหนึ่ง
ยังอยู่อยู่บ่
อยู่ค่ะลูกลูกคอกนี่เลยค่ะ
ลูกคอกคือกัน
ค่ะ
โอ้แม่บ่ได้เลี้ยงตามกระแสเขาปานใดแต่ว่างัวหั่นบ่ได้ขาดคอก
บ่ค่ะ ค่ะ
มีประมาณสิบนี่บ่บัดนี้
ค่ะ
ส่วนมากอาหารนี่หาเองบ่แม่
ค่ะไปซื้อเองค่ะ
เอ้า
ไปซื้อเอาค่ะบ่ได้เฮ็ดเองบ่ได้เฮ็ดเอง
บ่ได้เกี่ยวซะบ่ บ่ได้ออกไปเกี่ยวเวลาบ่
หญ้าเกี่ยวอยู่ค่ะ ไปเกี่ยวหญ้าอาหารก็ให้กินค่ะ อาหารผลค่ะ
อาหารคนกินกินน้ำ
ค่ะ
โอ้ทั้งหญ้าน้ำ
ค่ะ กินแต่ยามแลง
กินแต่ยามแลงอาหารคน
ค่ะ
ปัญหาในการเลี้ยงมีบ่ครับคุณแม่
ก็บ่ค่อยมีค่ะ
บ่ค่อยมีเนาะ
ค่ะเลี้ยงง่ายอยู่ค่ะ
เป็นจั่งใดโรคบางหันนี่ลงลงจักโตแหน่บ่
โรคก็เป็น เป็นเป็นเป็นม่วนงัวหน่อยม่วนแม่เพิ่นบ่เป็น
เซาเบิดแล้วตัวนี้
เศร้าเบิดเลยค่ะฉีดวัคซีนแล้วค่ะ
ฉีดวัคซีนแล้ว
ค่ะ
โอ้ยลูกหมูหันนะครับพ่อขาวแม่ขาวลูกออกมาสีจำปางามเขาจองแล้ว
ค่ะ
ขนยังยังยังอยู่ก็เสียวว่า
คนคนยังโดนบ่ทันเบิดอยู่
แต่ว่างามเนาะตัวเมีย
ค่ะงามอยู่ค่ะ
หูน้ำได้นี่มึงเบิ่งนี่
โอ้อยู่
นี่ครับลูกสาวหมูหันผลงาน สีคันมักสีนี่ก็งามเลยล่ะขาใหญ่หางมาตรฐานของเพิ่นนั่นล่ะ
หางเพิ่นก็งาม
ตัวนี้เด้นี่
ตัวนี้ลูกจากัว
ลูกของจากัว
ค่ะ
ออกงามเหมือนกันเนาะยังหน่อยแห้ง
มันก็สามเดือน
ตัวนี้จักเดือนแม่
ตัวนี้หกเดือนค่ะ
ง่วงหกเดือนนะครับนี่ไก่แล้วไก่เขาสิมาเอาแล้วหกเดือนไว้ในใจเท่าไรแม่ราคาอยากได้
บ่คะ
ครับ
ราคาอยากได้ก็แล้วค่ะสี่หมื่นแหละค่ะ
อยากได้จักสี่สิบนะแม่เนาะถ้าเขาให้จักสี่สิบห้าก็เอา
ค่ะ
แม่อยากได้จักสี่สิบนะครับยังมาหลายเดือนนะครับงัวเขาก็ห้าเดือนแล้วบ่
หกเดือนค่ะ
หกเดือนนะครับเนี่ยเลี้ยงงัวเกรดมันก็ได้ราคาแน่เป็นธรรมดานะ
ค่ะ
ครับหูยาว
ค่ะ
บาซินบ่ตัวนี้
ค่ะ
หรือลูกกระทบ
ลูกลูกกระทบลูกตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้บ่
ค่ะ ตัวนี้ลูกตัวนี้ค่ะ
โอ้
นี่ก็
อยู่กับนี่มาโดนแล้วบ่ครับแม่แม่ตัวนี้
อยู่มาโดนเลยค่ะหลายปีแล้ว
เป็นแม่บอกเลย
ค่ะ
ตัวนั้นก็แม่นบ่นะ
แม่นี่เลยลูกตัวนี้ลูกแดงกาฬสินธุ์
ลูกแดงกาฬสินธุ์แม่เพิ่นยังเก็บไว้อยู่นะครับเป็นแม่บอกมันให้ลูกอยู่บ่แม่ตอนนี้มันยังให้ลูกบ่
สมยังบ่ทันติด
ยังบ่ทันติด
ลูกเพิ่นตัวนั้นที่สมเตนะคะนั่นน่ะตัวลูกสั้น
ตัวนี้ใหญ่แห้งนะครับแม่บอก
ค่ะ
ฮินดูบาซินเลยตัวนี้เอาไปเป็นแม่แม่บอกนะแม่เนาะ
ค่ะเอาเลยแม่บอก
ลูกมันงามบ่
งาม
ลูกมันงามอยู่เนาะ
ขายไปแล้วเพิ่นขายไป ทางขุนทางสารคาม
ลูกมันขายไปแล้ว ด้านนี้ก็จะมีหลายโตคือกัน อันนี้ก็ลูกกระทบบ่คือยาวๆ
ค่ะ อันนี้ลูกกระทบนะคะ
ใหญ่ยาวคือกัน
ค่ะหมูหันค่ะ แม่เพิ่นตัวนั้นค่ะ
นี่ก็เป็นลูกชายหมูหัน
ค่ะใส่หมูหัน
แสดงว่าของนี่แม่สมสมหมูหันหลายโตเนาะ
ค่ะ
หนาดีอยู่นะครับแต่ว่าเป็นตัวผู้ ขาใหญ่เนาะ
ของหมูหัน
พ่อหมูหันคือเก่า
ค่ะ
หมูหันหลายโตครับอยู่นี่ลูกมัน
แม่ลูกเพิ่นอัน ออกมา จังไข่นี่ล่ะค่ะ
สูง ร้อยเกือบร้อยหกสิบ
บ่ทันถึงสองปีเด้ค่ะหม
งวบ่ถึงสองปีนะครับสูงเกือบร้อยหกสิบถ่ายใหญ่
คุณแล้วมก กลางมกราคุณพี่นาจังสิถึงสองปี
ขาใหญ่เนาะ
พอดีขอดสองปี
ขาใหญ่ถ่ายใหญ่ ลูกจักเดือนแม่
ท้องหกเดือนค่ะ
ท้องหกเดือนนะครับ บัดนี้ตะเลี้ยงงัวมานี่ แบบขายแบบประทับใจนี่มีอยู่บ่แม่
มีอยู่ค่ะขายไปแล้วมีอยู่
บ่ แปลว่าขายได้ราคาดีแห้งนี่
ค่ะ
หลายปานใดตัวนั้น
งัวบ่ทันหลายเดือนค่ะขายได้ห้าหมื่น
ห้าหมื่น
ค่ะ
ถือถือว่าลูกมันวันซะ
ค่ะ
มันงามบ่แม่
งามงามค่ะ
อืม
บ่ทันได้เศร้านมหมดแล้วเขาเจ้ามาหยาดเอากันเขาเจ้าอยากได้แห้งก็เลยได้ให้เขาเจ้า
งัวงามๆมันก็อยากหายากแน่เขาก็อยากมักบอนเศร้านุ่มเขาเจ้าก็เอา
ค่ะ ค่ะ
เขามักนะครับ
งัว บ่ทันหลายเดือนซ้ำสี่ห้าเดือน
โอ้ครับ บ้านนี้ เขาเลี้ยงงัวอยู่นี่ก็พ่อได้หมุนได้ใส่อยู่นะแม่เนาะ
ค่ะพ่อได้หมุนอยู่ค่ะ
ถึงแม้สิมีการซื้อหัวอาหารซื้อหญ้าเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่าก็พ่อได้หมุนอยู่
ค่ะพ่อได้หมุนอยู่ค่ะ
คิดว่าดีก็เฮ็ดหน้าวะ
ดีกว่าอยู่ <laughs> ดีกว่าเฮ็ดหน้าว่าว่าสิล่ะ
เมื่อยก็บ่ปานใดบ่
เมื่อยกะก็มีกำลังใจเด้
อืม เพราะว่าบางเทื่อขายมันเห็นเม็ดเงิน
ค่ะ
ขายงัวตัวหนึ่งซ้ำขายเข่าเบิดเหล่า
แม่นค่ะ
อันนี้เว้าความเป็นจริงนะครับขายละเข่าได้หกหมื่น
ค่ะ
ขายงัวตัวหนึ่งก็ได้คือกัน
ค่ะ
แตกต่างอยู่เนาะ เอาก็ขอบคุณในหลายนะครับคุณแม่ที่ให้บ่ชมงัวงาม
ค่ะ
นะครับ ตัวขายเพิ่นก็ยังบ่ทันมีเด้อนะครับ
นี่ตัวนี้สิขายอยู่นี่
หมูหันครับลูกได้ทองแต่ว่าแม่นี่ลูกของเดอะซันนะครับลูกสาวเพิ่น
ค่ะ ค่ะ ไง
สูง ร้อยหกสิบสีจำปาบ่มีตำหนิ งัวสาวเนาะ
ค่ะ
เอาพี่น้องเก้าสิบห้าเด้อนะครับ ลูกของเดอะซัน ในท้องนั่นหมูหันจักเดือนนะแม่
หกเดือนค่ะ
หมูหันหกเดือนสีงามขาใหญ่ บ่มีตำหนิ สูง ไผมักงัวสีจำปานะครับอยากได้ก็สอบถามมานะครับ เป็นห้องเก้าสิบห้าเพิ่นก็สิลดให้อยู่ดอกเป็นเก้าสิบหก <laughs> บ่มีโรคเนาะตัวนี้
เพิ่นเป็นอยู่เพิ่นเศร้าแล้ว
เป็นนะครับ แต่ว่าเศร้าแล้วหนังหนาคือกันครับหนังหนาอยู่
เศร้าแล้ว
ใหญ่ตามสไตล์ของเพิ่นนั่นล่ะ ตามสไตล์ของไอ้ ลูกเดอะซันเนาะ
ค่ะ
ขาใหญ่อีหลี
อุ้ยใหญ่แห้งเลย
ถือว่างามเลยนี่
ขาบักใหญ่
คันคนมักสีนี่ก็ถือว่างามเลยล่ะแต่คันคนมักงัวแดงก็สิตีว่ามันคือบ่สีแดง ซั่นนะ
เพราะว่าเพิ่นเพิ่น เป็นบาเหล่นะคะ
เป็นบาเล่เนาะ
เพิ่นบ่แม่นบาม่านบาเหล่เด้
เป็นบาเล่นะครับบ่แม่นบามัน
สมซาโลเล ค่ะ
เป็นลูกลูกเซโลเล่
บาเหล่ แม่น
นะ
สมซาโลเล
มันอีกสายพันธุ์หนึ่ง
ค่ะ
เอามื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับคุณแม่ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ